สวัสดียามเช้าในเดือนส่งท้ายปี ที่สยามนิสสันบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเต็มไปด้วยภาพบรรยากาศอันอบอุ่นของเหล่าบรรดาครอบครัวนิสสัน อีโคคาร์ที่พร้อมใจกันมาร่วมเดินทางในคาราวานนิสสัน อีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ปีที่ 3 ตอนเช็คอินฟินทุกทริปครับ
นิสสัน อีโคคาร์ของทุกคน
เมื่อถึงเวลาก็ออกเดินทางกันไปในทริป ตื่นตาตรึงใจกับวังน้ำเขียวเลยครับ และสถานที่แรกครอบครัวนิสสันก็แวะสักการะศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ก่อนเดินทางไปร่วมกิจกรรมสนุกๆที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกครับ ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ครอบครัวนิสสัน อีโคคาร์ทุกคนก็ได้ร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการยิงเมล็ดพันธุ์ไม้พื้นถิ่นครับ และที่พักของพวกเราในค่ำคืนนี้ คือบ้านสวนสุชาดารีสอร์ทที่อำเภอวังน้ำเขียว เป็นที่พักที่ร่มรื่นมากๆเลยล่ะครับ และเช่นเคยกับงานเลี้ยงภาคค่ำกับปาร์ตี้บาร์บีคิวพร้อมบรรยากาศรื่นเริง ส่งให้ครอบครัวนิสสันทุกคนนอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้กันเลยล่ะครับ เช้าวันใหม่ ครอบครัวนิสสันทุกคนก็เริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านคลองทุเรียนอำเภอวังน้ำเขียว เพื่อทำกิจกรรมในโครงการนิสสันปันความรู้อยู่คู่ธรรมชาติ โดยการนำหนังสือและอุปกรณ์การเรียนการสอนมามอบให้น้องๆกันละครับ วังน้ำเขียวฟาร์มก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหล่าบรรดาครอบครัวนิสสัน อีโคคาร์จะได้เรียนรู้เรื่องราวของเห็ดหลากหลายชนิดนานาสายพันธุ์และยังได้เลือกซื้อกลับบ้านกันอีกด้วยนะครับ และก่อนจะแยกย้ายกันในทริปนี้ เราก็ได้ร่วมปิดกิจกรรมส่งท้ายที่ Village Farm and Winery ชมไร่องุ่นพร้อมรับประทานอาหาร บอกได้เลยครับว่าฟินจุงเบย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของครอบครัวนิสสัน อีโคคาร์ที่พร้อมใจกันมาร่วมเดินทางในคาราวานนิสสัน อีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ปีที่ 3 ตอนเช็คอินฟินทุกทริป และทริปนี้ตื่นตาตรึงใจกับวังน้ำเขียวครับ
เป็นมาร์ชค่ะ ครั้งแรกค่ะเล็กอะค่ะกระทัดรัดเวลาหาที่จอดมันสบายรู้สึกคุ้มค่าสมราคาค่ะประทับใจทีมงานจัดงานได้สนุกสนานดีอะค่ะ อยากให้มีอีกค่ะ
มาร์ชครับผมนี่ปีแรกครับประหยัดน้ำมันดีครับแล้วก็คล่องตัวดีแล้วก็หาที่จอดง่ายภาพรวมๆแล้วอากาศดีสนุกดีได้เพื่อนเยอะดีรู้จักเพื่อนใหม่ๆอยากมีเรื่อยๆครับผมก็จะมาเข้ามาอีก
มาครับผม
ค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกครับผมเครื่องยนต์โอเคครับรักษาระดับของตัวช่วงล่างได้ดี
ก็คล่องตัวจอดง่ายประหยัดน้ำมัน
สนุกครับกิจกรรมได้รู้จักคนที่ใช้เป็นครอบครัวนิสสันเหมือนกัน ครั้งหน้าก็น่าจะมาอีก
คาเมล่าครับครั้งที่ 3 แต่คนเนี้ยครั้งที่ 2 สมรรถนะตอนนี้ก็โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเยี่ยมขับแล้วรู้สึกมั่นใจประหยัดน้ำมันร่วมทุกกิจกรรม
มีส่วนร่วมค่ะ มีส่วนร่วม ค่อนข้างจะลงตัว ไม่พลาด
ไม่พลาด
บอกได้เลยว่าคงไม่พลาดค่ะ
ถ้าเกิดมาทุกทริปได้จะมาทุกทริปเลยครับ แต่นี่เสียดายมันมาแค่ทริปเดียวครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ต้องการอยากจะซื้อรถในครั้งต่อไปก็นำนิสสันแบรนด์เนี้ยไปเป็นตัวเลือกของคุณได้อะค่ะ